ดูดคนและดึงดูดความมั่งคั่ง อันแรกนะคะก็คือคุณต้องดูแลรูปลักษณ์ภายนอกของคุณให้ดูดีนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคำกล่าวว่าเอ้ยดูคนน่ะต้องดูกันที่ใจนะคะ แต่มนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะต้องตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเสมออยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณดูแลตัวเองนะคะ ให้ดูมีสุขภาพดีนะคะ หุ่นดี สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้ถ้าเราหน้าตาดี ดูดีแต่งตัวดีนะคะ คุณก็จะได้โอกาสมากกว่าคนอื่นๆ และข้อ 2 นะคะ ต้องมีจุดประสงค์ในชีวิตนะคะ ต้องรักความก้าวหน้า ต้องมีความก้าวหน้าในชีวิต นี่คือสิ่งที่ดึงดูดผู้คนเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะว่าคนที่ชัดเจนกับสิ่งที่ตัวเองต้องการเนี่ย มีเสน่ห์สุดๆนะคะ มีจุดยืนเป็นของตัวเอง แล้วก็มีความก้าวหน้าในชีวิต นี่คือสิ่งที่ดึงดูดค่ะ และข้อ 3 นะคะ ต้องอยู่ในบรรยากาศนะคะ อยู่รอบๆคนขาขึ้นนะคะ คนที่เขาอารมณ์ดีนะคะ มีเงินเข้าตลอดนะคะ เพราะว่าเขาจะพลังงานดีมากๆ เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข มีพลังงานดี เมื่อนั้นแหละเงินจะเข้านะคะ นี่ก็คือเทคนิคการดึงดูดความมั่งคั่งนะคะ ให้เราอยู่แวดล้อมกับคนที่มีพลังงานที่ดีนะคะ โทนี่ โรบินส์บอกว่า proximity is power นะคะ ถ้าคุณอยู่ใกล้ใคร คุณก็จะกลายเป็นคนนั้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยู่ใกล้เศรษฐี 5 คน คุณก็จะกลายเป็นคนที่ 6 ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณอยู่ใกล้คนที่ชอบนินทา 5 คน คุณก็จะกลายเป็นคนที่ 6 นะคะ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีนะคะ